อ่าวไทยออนทัวร์บุกบ้านด่านลานหอย พิกัดตลาดร่มโพ วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ สองวันเท่านั้น ที่สุดแห่งอาหารทะเลสดที่ตลาดนัด และสินค้าอาหารสำเร็จรูปต่างๆ วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ พิกัดตลาดร่มโพ เริ่มขายในเวลาเที่ยงถึงสองทุ่ม โปรเด็ดมากมายภายในงาน พิเศษสุดๆ หอยแมลงภู่ห้าโล หนึ่งร้อยบาท หอยแมลงภู่ห้าโล หนึ่งร้อยบาท ได้ยินไม่ผิด หอยแมลงภู่ห้าโล หนึ่งร้อยบาท หอยแครงขลุ่ยสองกิโล หนึ่งร้อยบาท หอยขมิ้นสามกิโล หนึ่งร้อยบาท หอยแครงบาเล โลละเก้าสิบเก้าบาท หอยนางรมชุดละแปดสิบห้าบาท หมึกเริ่มต้นโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท กุ้งกามกราม เริ่มต้นโลละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท กั้งเริ่มต้นสามกิโลหนึ่งร้อยบาท แล้วพบกันตลาดนัดทะเลอ่าวไทยออนทัวร์พิกัดตลาดร่มโพ วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้